ข่าวดีให้ขายข่าวร้ายให้ซื้อ คนส่วนมากเนี่ยทำแบบนี้จริงๆครับเขาก็เลยสร้างข่าวขึ้นมาเอง เพื่อให้เขาเนี่ยร่ำรวยขึ้น เขาเรียก Fake News เหล่านี้ว่า FUD ครับ มีคนใช้รูปใช้ชื่อผมไปแอบอ้างว่าชวนการลงทุนนะปลอมทุกอย่างเหมือนหมดนะครับ บางทีเราเห็นยังนึกว่าเป็นเราเองเลยด้วยซ้ำผมก็เลยมีเกมมาฝากครับ นี่คือรายการ Fake พันธุ์แท้ ใครได้คะแนนมากสุดมีรางวัลให้ด้วยนะครับ เพราะ EP นี้เราจะว่ากันด้วยเรื่อง ลงทุนเจ๊ง พอร์ตพังไม่เป็นท่า เพราะ Fake News แต่ก่อนจะไปที่เนื้อหามีข่าวดีมาฝากครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเรียนรู้ด้านการเงินการลงทุนมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เรามี Membership Program ครับ สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราได้ โดยการกดจอยข้างล่างเลยครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่สนุกแล้วก็มีสาระนะครับ ข่าวดีให้ขาย ข่าวร้ายให้ซื้อ เคยได้ยินกันใช่ไหมครับ เพราะว่าส่วนมากมันเป็นแบบนี้จริงๆครับ เวลาข่าวร้ายเนี่ยราคาสินทรัพย์มันก็มักจะลงใช่ไหมครับ ข่าวดีราคาสินทรัพย์ก็มักจะขึ้น ทีนี้มันมีกลุ่มคนบางคนที่รู้ครับว่าคนส่วนมากเนี่ยทำแบบนี้จริงๆครับ เขาก็เลยสร้างข่าวขึ้นมาเองเลยครับ ซึ่งส่วนมากมันเป็นข่าวที่ว่าไม่จริงหรือว่าเรียกว่า Fake News นั่นเองครับ เพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อคุณและเพื่อผมแน่นอน เพื่อให้เขาเนี่ยได้ประโยชน์ เพื่อให้เขาเนี่ยร่ำรวยขึ้น แล้วเชื่อไหมว่าพวกเราเนี่ยรวมถึงผมด้วยนะ ก็เคยโดนหลอกมาแล้วครับ แล้วก็จะโดนหลอกแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายสิบปีเลยนะครับ ถ้าเราไม่แก้ไขตั้งแต่วันนี้ เพราะฉะนั้นถึงไม่อยากให้พลาด EP นี้เลย แม้แต่วินาทีเดียว แล้วต้องดูให้จบด้วยนะครับ เพราะ EP นี้เราจะว่ากันด้วยเรื่อง ลงทุนเจ๊ง พอร์ตพังไม่เป็นท่า เพราะ Fake News ต้องบอกว่า Fake News นั้นไม่ใช่เพิ่งมีนะครับ มันมีมานานมากแล้ว ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็มีแล้วนะ ปู่ย่าตายายก็มีแล้ว แต่ว่ามันเพิ่งมาเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้น ตั้งแต่มันมีโซเชียลมีเดียนี่แหละครับ มันแพร่กระจายเร็วขึ้นนะครับ ทีนี้ Fake News เนี่ยมันมีหลากหลายเรื่องราวมากครับ มีหลายประเภทมาก แต่เนื่องจากเราเนี่ยเป็นรายการด้านการเงิน ผมขอโฟกัส Fake News ด้านการเงินละกันครับ ในแวดวงการเงินเนี่ยเขาเรียก Fake News เหล่านี้ว่า FUD ครับ Fear Uncertainty and Doubt ครับ ถามว่าคนเนี่ยสร้าง FUD ขึ้นมาทำไม ก็เพื่อ 3 วัตถุประสงค์นี่เลยก็คือ Fear ก็คือทำให้คุณกลัวใช่ไหมครับ Uncertain ก็คือทำให้คุณรู้สึกไม่แน่ใจไม่ชัวร์ Doubt ก็คือทำให้คุณลังเล พอคุณมี 3 อย่างเนี้ยหรือว่าแค่1ใน 3 คุณก็อยากจะขายใช่ไหมครับทีนี้พอขายปุ๊บราคามันก็ลง พอราคาลงปุ๊บเขาก็เลยสามารถซื้อของราคาที่ถูกได้ครับ ต้องบอกว่า FUD เนี่ยทำให้ราคาทั้งลงหรือขึ้นก็ได้ แต่หลักคือทำเพื่อผลประโยชน์ของเขาครับ ซึ่ง FUD เนี่ยมีหลายรูปแบบมาก และบางทีเนียนมากโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวครับ ยกตัวอย่างเช่น บุคคลสำคัญบางคนออกมาพูดโจมตีบิตคอยน์ว่าไม่ดี แต่ว่าบริษัทของตัวเองเนี่ยกำลังทยอยซื้อ Bitcoin อยู่ ก็คือเจ้านายใช่ไหมเจ้าของพูดว่า Bitcoin ไม่ดีก็คือสร้าง FUD ใช่ไหมราคาก็เลยเหมือนกับลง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 อย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ขณะเดียวกันบริษัทตัวเองก็เลยได้ซื้อราคาของที่ถูกเห็นไหมครับ นี่คือตัวอย่างแค่ตัวอย่างเดียวนะ แต่จริงๆต้องบอกว่า FUD มันมีอีกเยอะมากเลยครับ มีสถิติน่าสนใจมาฝากครับ จากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ ในปี 2564 เนี่ยเขาบอกว่าอันดับหนึ่งคือเรื่องหมิ่นประมาทครับ หรือว่าการโพสต์ว่ากันนะครับ อันดับ 2 คือการแฮ็กข้อมูลส่วนตัวเพื่อปรับเปลี่ยนหรือว่าขโมย หรือว่าทำลายข้อมูลคอมพิวเตอร์ครับ และอันดับ 3 คือการหลอกขายสินค้าและบริการ รวมถึงการหลอกไปลงทุนด้วยนะครับ แล้วบางคนเนี่ยถึงกับหมดตัวเลยซึ่งบอกว่าเงินนั้นเสียหายมหาศาลมาก และผมเองก็ยังเคยโดนเลยครับ ก็คือมีคนใช้รูปใช้ชื่อผมไปแอบอ้างว่าชวนการลงทุนนะผลตอบแทนก็ยั่วยวนใจซะเหลือเกิน คนก็ลงทุนตามโอนเงินให้ก็มีเหมือนกัน ซึ่งก็ต้องขอเตือนเลยว่าพอลงทุนไปแล้วเนี่ยการทวงเงินยากมากเลยครับ เพราะมันมีเยอะมากนะครับ แม้ทวงได้ก็ต้องใช้เวลานานมาก โอกาสได้คืนก็มีน้อยด้วย เท่าที่ผมเคยคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจคือคนที่ทำแบบนี้ไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะส่วนมากจะอยู่ต่างประเทศนะครับ และด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้นะครับ เราก็เลยมีไฟครับ ตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้คุณเนี่ยสามารถแยก 3 อย่างนี้ได้ครับ ก็คือ fact opinion แล้วก็ fake ครับ ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น แล้วก็ข่าวปลอมครับ เรามาเริ่มต้นที่ข้อเท็จจริงก่อนครับ อันดับแรกมาดูนิยามของข้อเท็จจริงก่อนครับ นิยามนี้มาจากรายการชัวร์ก่อนแชร์นะครับ เขาบอกว่าข้อเท็จจริงนั้นคือสิ่งที่สามารถวัดค่าได้ และบอกได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ จากการพิสูจน์ด้วยวิธีที่เป็นที่ยอมรับ ซึ่งไม่สามารถโต้แย้งได้ ส่วนทางด้านพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศ 2554 เนี่ยเขาบอกว่าข้อเท็จจริงคือข้อความหรือเหตุการณ์ที่เป็นมาหรือที่เป็นอยู่ตามจริง ทีนี้มาดูข้อคิดเห็นบ้างครับ นิยามนะครับของรายการชัวร์ก่อนแชร์เขาบอกว่าข้อคิดเห็นหรือว่า opinion เนี่ยคือการตัดสินว่าสิ่งใดจริงหรือเท็จจากความคิดและความรู้สึก ไม่มีหลักฐานเพื่อยืนยันเสมอไป ส่วนพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ยเขาบอกว่าข้อคิดเห็นหรือว่าความเห็นเนี่ยคือข้อวินิจฉัยหรือความเชื่อที่แสดงออกตามความเห็น รู้หรือคิด เช่น ฉันมีความเห็นว่านักมวยไทยจะเป็นฝ่ายชนะ ผมมีความเห็นว่าเขาเป็นคนน่าเชื่อถือ ฟังจะลืม เขียนจะจำ ทำจะเข้าใจครับ มาลองเลยดีกว่าครับว่าประโยคจากนี้ไปที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริง หรือข้อคิดเห็น Bitcoin มี supply จำกัดอยู่ที่ 21 ล้าน Bitcoin จึงทำให้เป็น cryptocurrency ที่ดีที่สุด ข้อเท็จจริง หรือข้อคิดเห็นครับ คำตอบคือเป็นทั้งสองอย่างครับ เป็นทั้งข้อเท็จจริง และเป็นข้อคิดเห็นครับ ข้อเท็จจริงคือ Bitcoin นั้นมี supply จำกัดที่ 21 ล้านเหรียญจริงๆ สามารถพิสูจน์ได้ครับ แต่ว่าเป็น cryptocurrency ที่ดีที่สุดนั้น มันเป็นแค่ข้อคิดเห็นของใครบางคน ไม่ใช่ทุกคนคิดเหมือนกัน เราทราบแล้วว่าข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นนั้นต่างกันยังไง ต่อมาสุดท้ายครับ คือข่าวปลอมหรือว่า Fake News ครับ นิยามของคำว่า Fake News หรือว่าข่าวปลอมนะครับ จากกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน อาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าสอท ภาษาอังกฤษเรียกว่า CCIB ย่อมาจาก Cyber Crime Investigation รบกวนหน่วยงานนี้ช่วยย่อชื่อนิดนึงได้ไหมครับ เพิ่มยาวมากครับ เขาให้นิยามไว้ว่าข่าวปลอมหรือว่า Fake News นั้น มีบุคคลไม่หวังดี พยายามส่งข่าวปลอมเข้ามาในสื่อสังคมออนไลน์ โดยมีจุดประสงค์ไม่ดี เช่น สร้างความขัดแย้ง สร้างความเกลียดชัง สร้างความสับสน สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชน ทีนี้เราทราบแล้วว่าความต่างของข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น และก็ข่าวปลอมนั้นคืออะไร แต่เชื่อไหมครับว่าฟังจะลืม เขียนจะจำ ทำจะเข้าใจ ผมก็เลยมีเกมมาฝากครับ ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ครับ แต่นี่คือรายการเฟกพันธุ์แท้ เดี๋ยวมีรางวัลให้ด้วยนะครับ ผมจะมีประโยค 5 ประโยคครับ และให้คุณตอบให้ได้ครับว่าข้อไหนเป็นข้อเท็จจริง ข้อไหนเป็นข้อคิดเห็น และข้อไหนเป็นข่าวปลอมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ประโยคที่ 1 การวางแผนทางการเงินทำให้รวย มันเป็นอะไรนะ ข้อ 2 ครับ อัตราเงินเฟ้อทั่วไป เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2565 อยู่ที่ 5.28% ทำให้ข้าวของแพงขึ้น เป็นอะไรนะ ข่าวปลอมหรือเปล่า ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น ข้อ 3 ครับ การทำ Ice Bathing สามารถรักษาโรคมะเร็งระยะสุดท้ายให้ดีขึ้นได้ อันนี้เคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย มันเป็นอะไรนะ ข้อ 4 ครับ กองทุนรวมเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งที่เหมาะกับนักลงทุนส่วนมากที่ไม่ค่อยมีเวลาศึกษาหุ้นด้วยตัวเอง เป็นอะไรนะ รายการนี้ก็พูดถึงกองทุนบ่อยนะ ข้อสุดท้าย พอใส่เสื้อสีดำแล้วดูดี จริงปลอม ข้อคิดเห็นนะครับ โอเค หมดเวลานะครับนะ ใครไม่ทันอนุญาตให้ย้อนกลับไปดูได้นะครับนะ เพราะว่ามีรางวัลให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ The Fake Challenge นะครับ ตอนนี้มาถึงช่วงเฉลยแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปเฉลยกัน อย่าลืมนะครับว่ารางวัลใหญ่นั้นรออยู่นะครับ ข้อที่ 1 ครับ การวางแผนทางการเงินทำให้รวย เฉลยคือ คือข้อคิดเห็นครับ เพราะว่าคำว่ารวยแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงไหม หรือว่าบางคนอาจจะคิดว่ามันไม่รวยก็ได้นะครับ ข้อ 2 ครับ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2565 อยู่ที่ 5.28% ทำให้ข้าวของแพงขึ้น เป็นทั้งสองอย่างครับ เป็นทั้งข้อเท็จจริง และเป็นทั้งข้อคิดเห็นครับ อ่ะนี่มาดูว่าอะไรจริงอะไรเป็นข้อคิดเห็นนะ ข้อเท็จจริงคือ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปปี 2565 เดือนกุมภาพันธ์ อยู่ที่ 5.28% จริง ๆ อันนี้คุณสามารถเช็คได้ครับ แหล่งที่มาคือธนาคารแห่งประเทศไทยครับ นี่นะอะไรที่มันเช็คได้ ถามคน100คนก็ต้องเหมือนกัน อย่างนี้คือข้อเท็จจริงใช่ไหมครับแต่ว่าการที่ทำให้ข้าวของแพงขึ้นเนี่ยใช่นะครับ โดยทฤษฎีแล้วมันเป็นแบบนั้น แต่บางครั้งข้าวของแพงขึ้นเนี่ยมันอาจจะมาจากบางคนฉวยโอกาสก็ได้ ในช่วงเงินเฟ้อแบบนี้นะบางคนเนี่ยต้นทุนเพิ่ม 10% แต่ไปบวกราคาตัวเอง 30% อย่างเงี้ยคือฉวยโอกาส เพราะฉะนั้นในข้อนี้มีทั้งสองอย่างเลย ต่อมาข้อ 3 ครับ การทำ ice bathing สามารถรักษาโรคมะเร็งระยะสุดท้ายให้ดีขึ้นได้ มันเป็นอะไรนะ มันเป็น Fake News ครับ เพราะว่ามันไม่มีข้อมูลอ้างอิงใด ๆ เลยนะครับ ที่สำคัญคุณสามารถไปยืนยันได้ว่าเป็นข่าวปลอมจากที่ไหนรู้ไหมครับ จาก antifakenewscenter.com ครับ เป็นของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ข้อ 4 กองทุนรวมเป็นการลงทุนชนิดหนึ่ง ที่เหมาะกับนักลงทุนส่วนมากที่ไม่ค่อยมีเวลาศึกษาเรื่องหุ้นด้วยตัวเอง ข้อนี้เป็นทั้งสองอย่างเลยครับ มีทั้งข้อเท็จจริง และก็ข้อคิดเห็นอยู่ในนั้น อันไหนคือข้อเท็จจริงมาดูกันนะครับ ข้อเท็จจริงคือกองทุนรวมเนี่ยเป็นการลงทุนประเภทหนึ่งหรือว่าชนิดหนึ่งจริง ๆ เราไปเช็คได้จริงไหมเยอะแยะเลยจริงไหมครับแต่ว่าคำว่าเหมาะกับนักลงทุนส่วนมากที่ไม่ค่อยมีเวลาศึกษาหรือเปล่า อันนี้เป็นข้อคิดเห็นของผมหรือว่าของใครบางคน ถาม 10 คนถาม100 คนอาจจะตอบไม่เหมือนกันก็ได้ สุดท้ายพอใส่เสื้อยืดสีดำแล้วดูดี <laughs> มันเป็นทั้งสองอย่างครับ มันมีทั้งข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น ข้อเท็จจริงคือพอใส่เสื้อยืดสีดำจริง ๆ ใช่ไหมเนี่ยทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ว่าดูดีไม่ดีเนี่ยถาม100 คนอาจจะตอบไม่เหมือนกันบางคนอาจจะบอกว่าดูดีบางคนอาจจะบอกว่าดูดีพอใช้บางคนบอกว่าดูดีมากก็ได้นะครับ เห็นไหมว่าแต่ละคน100 คนไม่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นข้อคิดเห็นนะครับ เป็นไงบ้างกับเกม The Fake พันธุ์แท้นะครับ ได้กี่คะแนนไหนแชร์หน่อยได้ไหมครับนะ ใครได้คะแนนมากสุดได้รางวัลจากเราไปเลยนะครับ นั่นก็คือปุ่มไลค์นั่นเองนะครับ ผมไลค์กดไลค์ให้นะครับ กดไลค์นะ <laughs> โอเค ไปต่อนะ เราแยกออกแล้วนะว่าข้อเท็จจริงคืออะไร ข้อคิดเห็นคืออะไร แล้วก็ข่าวเท็จคืออะไรใช่ไหมครับ บางครั้งเนี่ยข่าวปลอมหรือว่าข้อมูลปลอมนั้นมันเนียนมาก มันดูเหมือนของจริงมากๆ ยกตัวอย่างเช่นเว็บไซต์นี้ครับ www.google.com ถ้าดูเร็วๆ มันคือ google.com ใช่ไหมครับ แต่จริงๆ ถ้าคุณดูละเอียดดีๆ จริงๆ เนี่ย มันไม่ใช่นะครับ เขาเปลี่ยนตัว O เป็นเลข0 2ตัว และแบบนี้มันก็มีอยู่จริงๆด้วยนะครับ จะบอกว่าเราเองก็เคยเจอเหมือนกันเนาะสองเหตุการณ์จะมาแชร์แล้วกันเนาะ ไลน์โดนปลอม ปลอมทั้งชื่อเลย เหมือนเลย ปลอมรูปก็เหมือน ปลอมชื่อก็เหมือน ไอคนที่ปลอมเนี่ย ปลอมทุกอย่างเหมือนหมดนะครับ ปลอมภาพก็เหมือน ปลอมชื่อก็เหมือน คำคมก็ก๊อป เอาเนี่ยไปหลอกคน มีแล้วจริงๆนะครับ YouTube ช่องนี้เหมือนกัน Paul Pattarapon ในคอมเมนต์เนี่ย เคยมีนะ เปลี่ยนคำว่า Paul Pattarapon รู้สึกเขาจะเปลี่ยนตัว A เป็น at sign บางคนนะเปลี่ยนตัว O เป็นเลข0อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ปลอมคอมเมนต์อยู่ข้างล่างเลย แล้วบอกว่าเนี่ยติดต่อเข้ามานะ ทักไลน์เขาเข้ามา ซึ่งเราไม่เคยมีขอไลน์ขอเบอร์ให้หรือขอให้ใครโอนเงินมาอยู่แล้วไม่มีนะครับ บางทีเราเห็นยังนึกว่าเป็นเราเองเลยด้วยซ้ำจริงๆมันเนียนอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะฝากว่าต้องระวังทีนี้มันมีเครื่องมือที่คุณสามารถเอาไอ้ข้อมูลที่คุณไม่ชัวร์เหล่านี้ไปเช็คได้ครับ ต้องบอกว่าทุกวันนี้เราทุกคนอยู่ในยุคที่ข้อมูลนั้นล้นโลกครับ เสพไม่ทันจริงๆมันเยอะมาก และมันเข้ามาหาเราหลากหลายช่องทางมาก วันๆเห็นเยอะแยะหมดเลย และบางทีเราไม่สามารถจะแยกแยะได้ทัน ถ้าคุณไม่ชัวร์ว่าอันเนี้ยมันจริงไม่จริง คุณไม่ชัวร์ข่าวนี้นะ คุณสามารถไปที่ Google News ได้ครับ และคุณก็พิมพ์สิ่งที่คุณต้องการจะรู้เข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นมาเลยครับว่ามันมีอะไรบ้าง จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือหลาย ๆ แหล่งครับ แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าอย่าดูแค่แหล่งเดียว ไม่ใช่แค่แหล่งข่าวใดแหล่งหนึ่ง ผมแนะนำว่าให้คุณดูหลาย ๆ แหล่งเลยครับ 2-3 อันขึ้นไปเป็นอย่างน้อยครับ ตอนนี้หลายคนก็ฟังมันต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอคำตอบคือใช่ครับ เราต้องเสพหลากหลายแหล่งข้อมูลครับ วงเล็บต้องมาจากแหล่งที่เชื่อถือ ไม่ใช่จะมาจากเพจไหนก็ไม่รู้ หรือมาจากใครก็ไม่รู้ แต่ถ้าคุณยังไม่มั่นใจหรืออยากได้ข้อมูลมากขึ้น เชิงลึกมากขึ้นนะครับ คุณก็สามารถเอาข้อมูลเนี่ยนะครับไป search ได้ใน Google Search ครับ บางครั้งหลายๆข่าวเนี่ยมันดูดึงดูด มันดูหวือหวา มันดูน่าเชื่อถือมากๆ หรือมันดูเกินจริงมากๆ คุณมา search เพิ่มได้ครับ สรุปนะไปที่ Google News ก่อน จากนั้นคุณก็เลือกเลยครับมาจากหนึ่งอย่าง แล้วคุณก็เอามา search เพิ่ม แล้วคุณก็กลับไป Google News อีก ไปแหล่งต่อมาเอาไป search เพิ่มอีกได้ทำเงี้ยซ้ำๆหลายๆอัน มันก็จะช่วยคัดกรองให้คุณครับ ข้อต่อไปเนี่ยคนโดนหลอกเยอะมาก เพราะว่าหลอกด้วยรูปภาพครับ นี่คือตัวอย่างจริงเลยนะครับ เห็นไหมนี่เป็นรูปผมเห็นไหมครับ ซึ่งเป็นรูปผมจริงๆนะ เอางี้ก่อน แต่ข้อความเนื้อหาเนี่ยคือปลอมล้วนๆเลยไม่มีอะไรจริงเลยนะครับ นี่คือหลอกลวง 100%นะครับ แต่เชื่อไหมว่ามีบางคนไม่รู้จริงๆ แล้วก็หลงเชื่อ แล้วก็โอนเงินแล้วก็ลงทุนไปจริงๆ โดนหลอกไปแล้วมีเยอะแยะเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคุณใช้ Google Chrome อยู่แล้วเนี่ยคุณสามารถทำได้ง่ายๆเลยครับ ก็คือคลิกที่รูปคลิกขวานะครับ และคุณก็แค่เลือก Search Image with Google Lens แล้วมันก็จะบอกเลยครับว่ามันจริงหรือไม่จริง และต้นฉบับจริงๆ มันอยู่ที่ไหน อย่างรูปนี้เนี่ยพอคลิกไปปุ๊บเนี่ยนะครับ Search with Google Lens มันจะไปที่ Facebook ผม ซึ่ง Facebook ผมไม่มีรูปนี้อยู่ เห็นไหมครับ เช็คง่ายไหมเห็นไหม ต่อไปคือการหลอกลวงขั้น Advanced ครับ ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Deep Fake ครับ ผมไม่ลงลึกเชิงเทคนิคแล้วกันนะครับ แต่เป็นว่าทุกวันนี้คนสามารถสร้างรูปหรือว่าสร้างภาพเคลื่อนไหวเป็นวิดีโอนะครับที่เหมือนจริงมากๆ ดูตัวอย่างนี้ก็ได้ครับ ในภาพนี้คือภาพของบารักโอบามาใช่ไหมครับ ถามว่าคุณแยกออกไหมว่าไหนจริงไม่จริง ถ้าไม่เฉลยเนี่ยเชื่อไหมว่าเราแยกไม่ออกเลยว่าไหนจริงไม่จริง อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างมาให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับว่าทุกวันนี้ด้วยเทคโนโลยีมันก้าวไกลมาก จนบางครั้งทำให้เราแยกไม่ออกจริงว่าอะไรจริงและอะไรไม่จริง ยิ่งในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับมิจฉาชีพจะยิ่งเยอะขึ้นครับขณะเดียวกันนะคนจิตใจก็อ่อนแอลงมากขึ้นด้วยครับก็เลยโดนหลอกกันมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าคลิปนี้สำคัญมากเนาะอยากให้ทุกคนช่วยกันครับการที่คุณเนี่ยแยกแยะออกนะครับว่าอะไรคือข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นและอะไรเป็นข่าวปลอมนั้นสำคัญมากๆครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นตัวกลางหมด เพราะถ้าเราแยกออกเราจะไม่แชร์ fake news ใช่ไหม ทีนี้เนี่ยในยุคนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเราอยู่ในโลก2โลกครับทั้งโลกออฟไลน์และโลกออนไลน์ เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่ของทุกคนคือต้องดูแลตัวเอง และดูแลคนที่คนรักทั้งในโลกทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ครับ และนี่คือวิธีเช็ค Fake News นะครับที่ทั้ง Money Matters และ Google นั้นตั้งใจทำขึ้นมาครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราหน่อย และแนะนำว่าแชร์เยอะๆเลยครับ ให้ทุกคนได้เข้าถึงการแยกแยะข้อมูลเหมือนที่คุณได้ไปในวันนี้นะครับ และปีใหม่นี้ออนไลน์อย่างปลอดภัยกับ Google กันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้า โชคดีครับ สวัสดีครับ